สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครอบครัวน้องเสกสรรนะคะ บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ น้องเสกสรรก็นี่นะคะ เดินเล่นนะ นี่นะคะ นู่นนู่นนู่นไม่รู้ทำอะไรนะคะ ตื่นสายนะคะวันนี้ นู่นมาแล้วนะคะ นี่นะคะ น้องเสกสรรของเรา มาลุ้นกันนะคะ เห็นพ่อควานมาจะเป็นยังไงนะคะ ได้ยินเสียงรถมาแล้วนะคะ ได้ยินเสียงรถมาแล้ว โอ้ยได้ยินเสียงพ่อมาแล้วเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยนะ ได้ยินเสียงพ่อมานะคะนี่โอ้ยน้องเสกของเรา นี่ตื่นเต้นใหญ่เลยนะคะ ตื่นเต้นใหญ่เลยนะคะ น้องเสกสรรของเรา เห็นพ่อมานะคะนี่ นี่นะคะ เห็นพ่อมา นี่นะคะ เห็นพ่อมานะคะโอ้ยดีใจใหญ่เลยนะคะ บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ นี่ทุกวันนะ แต่เห็นพ่อควานมาจากเกี่ยวหญ้านี่นะคะ จะวิ่ง ได้ยินเสียงรถนี่จะวิ่งเลยนะคะ นี่นะคะ ได้กินกล้วยแล้วก็ดีใจนะคะ นี่ อร่อยใหญ่เลยนะคะ นี่มีแรงแล้วนะคะ ได้ทานกล้วยยามเช้าๆนะคะ พ่อมาจากเกี่ยวหญ้านะคะ อร่อย <laughs> ได้กินแล้วก็จะกินอีกนะคะเนี่ย จะทำยังไงนะ <laughs> เห็นพ่อควานมาจากเกี่ยวหญ้าได้กล้วยมาให้ทานทุกวันนะคะ ยามเช้านะคะ เดินตามแล้วนะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ตามใหญ่เลยนะคะ สวัสดีครับก่อน นี่นะคะ ยอมทำทุกอย่างนะคะ <laughs> อยากกินกล้วยนะคะ นี่ยอมทุกอย่างเลยนะคะนี่ เดินตามแล้ว
ไม่ไปไหนแล้ว สูง สูงมา
เอาบนสูงก่อน
สูง
สูง เออ นั่นเอ้ยยอมทุกอย่างเลยนะคะ
ดี
ไม่ยอมอีก นี่นะคะ มืดแล้วบ่ ไปตามแล้วนะคะ ไม่พอ ไม่พอเอาอีก อยากกินอีกบ่ มืดไป เอามาจากหน่วย เอามาสองหน่วย เดี๋ยวกินไม่แห้งแล้ว นี่นะคะ
มานี่มานี่
ตามแล้วนะคะ ตามแล้ว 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 นี่นะคะ นี่
แปลกล้วยอยู่
นี่ได้กินแล้วนะคะ ก็จะอยากกินอีกนะคะ นี่อุ้ย อุ้ยสงสัยไม่อิ่มนะคะนี่ เอาคึกคักใหญ่เลยนะคะได้ทานกล้วยแล้วคึกคักใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะพุดปัดพุดปัดโอ้ยเก่งจริง เก่งจริงนี่นะคะ ได้ทานกล้วยสองลูกนะคะ มีแรงแล้วนะคะ เอาพ่อจะไปแล้วทำยังไง นู่นนะคะไปหาแม่แล้ว จะไปกินหญ้ากับแม่แม่ก็ไม่ให้กินด้วยนะคะนี่ <laughs> แม่ก็ถือไว้นะคะ แม่กลัวน้องเสกขย้ำนะคะ ก็เลย หอบใส่มือไว้นะคะ ไม่ยอมนะคะนี่ไม่ยอมไม่ยอม ผมจะกินแม่เอามานี่นะโอ้โหสุดยอดนะคะ <laughs> มีฟึดฟัดด้วยนะคะนี่ นี่นะคะ เจ้ากับแม่นะคะนี่แต่ว่าแม่ไม่ให้นะคะ <laughs> นี่น้องเสกของเราความพยายามนะคะ จะเอากับแม่แต่แม่ไม่ให้นะคะนี่ หมดแล้วนะคะแม่เมย์ <laughs> เอาหญ้าให้หอบหนึ่งแป๊บเดียวนะคะหมดแล้วนะคะ งอนแล้วนะคะน้องเสกงอนแล้วนะคะนี่งอนแล้ว เออเออ <laughs> งอนแม่เมย์นะคะนี่ บรรยากาศยามเช้านะคะ เริ่ม แดดเริ่มส่องมาแล้วนะคะนี่เดี๋ยวพ่อควานก็จะพาน้องนะคะไปอาบน้ำนะคะ พอดีพ่อควานก็ ไปเอากล้วยมาให้น้องใหม่นะคะพอดีเอามาสองลูกนะ นี่นะ บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ น้องกล้วยหอมก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ น้องเสกของเราก็เดินเลาะคอกนะคะนี่ <laughs> เดินออกกำลังกายนะคะ ยามเช้านะคะ นี่นะคะบรรยากาศ ที่ปางช้างเขาชีจันทร์นะคะวันนี้ ตอนกลางคืนนะคะหนาวนะคะมีอากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะพอเช้ามานะคะ สายๆก็จะมีแดดนะคะ นี่นะ นู่นนะเล่นอยู่ทางนู้นนะ เล่นอะไรเนาะน้องสีของเรา นู่นนะคะเห็นพ่อมาแล้วนะคะทำยังไงทำยังไงงานนู่นมาแล้ว
เร็ว เร็ว สวัสดีครับสูงสูง
สวัสดีครับสูงๆก่อน
ขึ้นมา
สวัสดีครับสูงๆก่อน
เอ้ยน้องแตงกวา
นี่อยากทานข้าวนะคะนี่ นี่นะคะ
ป้อนด้วยป้อน
นี่นะคะ พ่อไม่ให้นะ ดึงแล้วนะคะ ดึงแล้วนะคะนี่อยากทานนะคะ พ่อยืนหันหลังให้นะคะ เกาะคอใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ นะคะ ได้ทานกล้วยแล้วก็มีแรงนะคะ คึกคักนะคะ ไปแล้วนะคะ นี่แม่เมย์นะคะ แบ่งให้แม่เมย์กินด้วยนะคะ ลูกหนึ่งนะ <laughs> น้องเสกของเราก็จะไปล้วงในมือ เอย ในปากแม่นะคะนู่น เห็นแม่ได้ทานก็จะไปล้วงเอานะคะนู่น
ดีแล้ว ดีสวย
ไม่มี ไม่มี ทำไมไม่มีเสียง <laughs> นู่นนะน้องเสก หวาน นู่นนะ คือยังคนนอนบ่ทันตื่นไหม ตาลิบลีลิบลี ขนาดพ่อควานไอ้ปิดหน้าปิดตามานะคะนี่ ได้ยินแต่เสียงรถก็รู้แล้วนะคะ นี่น้องเสกของเราก็จะ 2 เดือนแล้วนะคะ ตัวสูงเกือบหน้าอกพ่อควานแล้วนะคะนี่ สูงมากเลยนะ
กลับบ้านมาได้ตอน
นี่นะคะ นอนบ่ทันอิ่มบ่ คือยังสะลึมสะลือคือเด้ นี่นะ อ้อนพ่อควานนะคะนี่ นี่นะคะ อ้อนกันแล้วนะคะนี่
นี่
นี่เบิ่งเห็ด
อยากติดตามแล้ว
เอาไป เอาวิ่งออกกำลังกาย ไปแล้วนะคะนู่น <laughs> วิ่งตามพ่อควานไปแล้วนะคะนู่น นี่นะ เอาไม่ยอมนะคะ <laughs> ไม่ยอม เอาอีก เอาอีกค่ะ นู่น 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 สวัสดีครับก่อนเร็วๆ
สูง เอา สวัสดีครับ
บนสูง บนสูง สูงสูงหน่อยเร็วๆ ครับ นี่นะๆ
เอาดี
เอาดีๆ <laughs> พ่อควานบอกว่าเอาดีๆ นะ
ดีๆเอา
นี่นะ เห็นคือจังจางอันว่าตาตื่น เอ้ย นี่นะคะ มีฟุดฟัดด้วยนะคะ
ประมาณนี้
นี่นะคะ
2 เดือน
สูงจะอกพ่อควานแล้วนะคะนี่ น้องเสกของเราก็จะ 2 เดือนแล้วนะคะ
ยืนต่ำ สร้างมันสูง
<laughs> บ่ฮู้แล้ว ก็ซ้ำพื้นซ้ำกันเด้อ พื้นก็คือซ้ำกันเด้อ นี่พ่อควานยังงงนะคะนี่ <laughs> ว่าพื้นต่ำหรือคนสูงนะเอยอันนี้นะคะนี่ โอ้นะ
ช้างต่ำลูก
<laughs> ช้างต่ำหรือคนสูง นู่นนะ เกือบอกพ่อควานแล้วนะคะ วันที่25นะคะ ก็จะครบ2 เดือนนะ
ไม่ยอมไปไหนเลยทีนี้
บรรยากาศยามเช้าๆนู่นนะคะ น้องกล้วยหอมเดินมาแล้วนะคะ ไปหาสาวกล้วยหอมแล้วเบิ้ง โอ้เกาะขาไว้เลยนะคะนู่น <laughs> นู่นนะคะ ไปแล้ว นู่นพ่อควานพาไปหาน้องกล้วยหอมนะคะ นู่นนะคะ น้องกล้วยหอมอยู่ฝั่งนู้นนะคะ พ่อควานพามาหาสาวนะคะนู่นสาวก็เดินตามแม่นะคะนู่น อยากได้เกิบอยากได้รองเท้าพ่อบ่ <laughs> นู่นนะคะ น้องกล้วยหอมก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ เกือบจะตัวเท่ากันแล้วนู่นนะคะน้องกล้วยหอมก็วิ่งเล่นอยู่ฝั่งนู้นนะ ส่วนน้องเสกของเราก็อ้อนพ่ออยู่ฝั่งนี้นะ <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว
ผมดูว่า มาเลย
กล้วยหอมกล้วยหอมกับไปน้ำแม่ กล้วยหอมมาพี่เบิ้งกล้วยหอม มาหาผู้บ่าวเสกแล้ว ผู้บ่าวเสกคุณเห็นบ่ผู้สาวกล้วยหอมมากเลยนี่หูกลางแล้วนะคะ อ่ะอ่ะ จะทำยังไงนะหนุนงัดนะคะนี่ ขนาดได้ยังไม่ถึง2 เดือนนะคะ นี่งัดแล้วนะคะนี่ วันนั้นก็คอกพังนะคะ ตรงนี้พ่อควานได้ วิ่งไปหาไม้มาซ่อมนะคะ งัดคอกจนว่าจนพังนะคะนี่ นู่นยืนมองกันแล้วนะคะ <laughs> สาวกล้วยหอม เสกเห็นผู้สาวบ่เสก นู่นนะคะ น้องกล้วยหอมนะคะ
ผมเรียนหัวหน้า
<laughs> ผู้บ่าวนี่ก็บ่หูเรื่องหยังเลยผู้บ่าวนี่นู่นนะคะ ปีนคอกแล้ว ไปหาสาวบ่
ยังงัดยังงัดยังงัดก็สิฮัก
<laughs> ยังงัดมันสิหาคอควานวะ น้องเสกมักงัด <laughs> นี่นะคะ คันยับคอกติดกันอีกจักหน่อยนี่คือยังสิเอามือสาวหากันดีเนาะ นี่นะคะน้องเสก เริ่มมีขาย้วยแล้วนะคะนี่นี่นี่ขาหลัง <laughs> ขาหลัง
ไป
มีขาหลังนะคะนี่
แล้ว
แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องเสกสรรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ